ใครโทรมาแต่คุณเป็นคนบอกให้ผมพูด ผมก็พูด
อย่างนี้
ผมก็เห็นคนมาจากพรรคคุณ
ขออนุญาต
นะครับแล้วก็
ขออนุญาตถามคุณไผ่เพิ่ม ขอโทษทีคุณไผ่คือเดี๋ยวจะเลยประเด็นไปคือถ้าสมมติเอาในมุมของคนที่ฟังก่อนนะคะคือแปลว่าตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับครับ
เดี๋ยวนะนอกเหนือจากคุณหมอเก่งที่คุณไผ่เอ่ยชื่อไปแล้วมีคนของพรรคก้าวไกลอีกไหมคะ
ครับ คือคือมันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์นะครับแต่ว่าเหตุการณ์อื่นที่ไม่ใช่คุยกันจริงจังแค่ลักษณะเดินผ่านแล้วก็เออโหวตนะพี่เผื่อโหวตผมไม่นับผมจะไม่นับผมจะไม่นับอันนั้นคือเหมือนกันพูดเล่นแต่มีครั้งหนึ่งที่คุยกันจริงๆซึ่งผมไม่คิดว่ามันจะแปลกอะไรเลยนะผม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 ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่มันแปลกหรือว่ามันมันมันมาเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
คือคือคือผมว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับช่วยกันถ้าช่วยได้ก็ช่วยผมยังไปบอกอ้าวจะให้ทำยังไงล่ะผมก็พูดไปปกติ
อืม
ผมไม่ได้มีปัญหาว่าตรงไหนอะไรยังไงเลยนะครับแล้ววันนี้ที่ผมพูดผมก็พูดกระชับว่าเออมันเป็นการโหวตอย่างนี้แต่เราร่วมกับพรรคก้าวไกลไม่ได้ แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาถามว่าก้าวไกลกับเรื่องพรบสุราผมยังเข้าไปดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆเลยว่าเออโอเคผ่านเออผมเออผมยอมละแล้ววันนี้ขนาดอย่างนี้ผมยังคุยกับคุณเท่าพิภพเลยว่าผมถ้าเข้าอีกทีผมสนับสนุนนะ
อืมอืมอืม
ผมก็ชัดเจนในในในการทำการเมืองของผม
อืม
นะครับ
อืม
แล้วผมก็ผมก็ทำในส่วนตัวของผมนะครับ ตรงนี้
คือทุกท่านทุกท่านคะขวัญขวัญน่ะถ้าสมมติขวัญจะถามนะขวัญขอยกมือบอกไว้ก่อนแต่ว่าพูดให้จบก่อนนะคะไม่จำเป็นต้องหยุดทันทีนะแต่ว่าให้เห็นเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเราไม่เท่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทับกัน เดี๋ยวนะคะคือเอาเอาประเด็นนี้ก่อนคือคุณไผ่บอกว่าตอนนั้นน่ะที่ที่มาที่มาพูดเรื่องของการขอเสียงโหวตให้อ่ะเป็นคุณหมอเก่งวายโยของก้าวไกลถูกต้องนะแล้วก็ถ้าถ้าสมมติเป็นลักษณะแบบนี้มีแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะถ้าคุณไผ่ไม่นับแบบบทสนทนาอ่าไม่ไม่นับบทสนทนาที่แบบพูดกันตอนเดินผ่านกันไม่อันนั้นคุณไผ่ถือว่าไม่นับถูกไหมคะอ่า
ถูกครับ มีแค่ครั้งเดียวครับ ไม่ ผมผมผมจะไม่นับเลยเรื่องที่ใครเดินผ่านมาแล้วเออโหวตให้มันมีเหตุการณ์เนี้ยผมจะไม่นับเพราะถือว่าเป็นการแค่นิดนิดหน่อยหน่อยมันมันมันก็การคุยเล่นได้อันนั้นเป็นเรื่องเล่นแต่เวลาเวลาเอออันเนี้ยถือว่าจริงจัง
อืมอืม บทสนทนาบทสนทนาอ่า อ่า
นะครับถือ
อืม
ถือว่าจริงจังนะครับผมแล้วแล้วผมอ่ะไม่อยากโจมตีไปถึงเป็นคนแต่คุณเป็นคนเลือกเองให้ผมพูดผมก็พูดแค่นั้นเอง
อ่า อ่างั้นขวัญให้อธิบายต่อเอางี้พี่เพชรมีอะไรจะถามไหมคะไม่งั้นเดี๋ยวขวัญจะถามแทนแต่ว่าถ้าพี่เพชรถามเชิญได้เชิญก่อนได้เลยเชิญค่ะ
อ๋อไม่มีครับก็หมอเก่งก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นสสคนหนึ่งในพรรคซึ่งไม่ได้มีตำแหน่งอะไรไม่ได้อยู่ในวงบริหารไม่ได้อยู่ในวงที่ได้รับมอบหมายจากพรรคใดๆมันก็ไม่ได้ต่างกับการที่คนเดินผ่านแล้วบอกพี่โหวตให้หน่อย กับการแค่เขาไม่ได้เดินผ่านแล้วเขาผ่านกับมดดำไปผมว่ามันก็อยู่ที่การตีความของคนแหละว่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้มากแค่ไหนซึ่งสำหรับผมผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับการที่โทรผ่านเพื่อนว่าพี่ช่วยหน่อยและคนคนนั้นไม่ได้มีตำแหน่งใดๆในพรรค
โทรโทรผ่านเพื่อนก็พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกเขาอยู่ในสายด้วยครับผมคุยกับเขา
อืมคุณ เชิญค่ะ
ไม่ใช่โทรฝากบอกมาเข้าใจตรงนี้หน่อย
คุณไผ่ถ้าสมมติขวัญเอ่อพี่ถามเพิ่มนะคะคือลัก